กินข้าวกับนึ่งปลา ปลาค่อเด้อพี่น้อง ปลาช่อน ปลาค่อ ใส่เห็ด แจ่วคั่ว ตำถั่วก็มี มา จวด มาพี่น้อง ข้าวกับนึงปลาค่อนำกันพี่น้อง ปลาค่อมาจากบ้าน นี่หวานๆ กินข้าวกับนึ่งปลา ปลาค่อเด้อพี่น้อง ปลาช่อน ปลาค่อ ใส่เห็ด แจ่วคั่ว ตำถั่วก็มี มา จวด มาพี่น้อง ข้าวกับนึงปลาค่อนำกันพี่น้อง ปลาค่อมาจากบ้าน นี่หวานๆ แจ่วคั่ว เผ็ดๆ นึ่งใส่เห็ดนางฟ้า ใส่ก่อนพี่น้อง ตำกุ้งก็มีพี่น้อง ตำกุ้งสดๆ เนื้อหวานๆเนี่ยพี่น้อง ปลาค่อ กวางตุ้งนี่ เป็นกวางตุ้งเนาะ สดบ่แซ่บ ยืดลิ้นออกหน่อยเนาะ แจ่วสุดยอด แต่ว่าเผ็ดไปหน่อย หากินแกล้มเนี่ย มักกินแกล้มเนี่ย แกล้มปลาค่อมันแซ่บพี่น้องเอ้ย ถึงแก้วบ่ ตามมา เนี่ยนุ่มมากพี่น้องเอ้ย ปลาช่อนเนาะ ตุ้ยกับแจ่วคั่วกัน โอเคแล้วเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ ข้าวเหนียว